สวัสดีทุกคนเหมือนเช่นเคยครับ อยู่ผม BOSS PC ครับ วันนี้ 14,990 บาทครับ เฉพาะเครื่องนะ สเปคตัวเครื่องครับ เครื่องนี้เป็น CPU Intel Core i3 10105F นะครับ 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 นะครับ RAM เป็น 16 GB DDR4 Bus 3200 จาก Apacer Nox M.2 NVMe ครับ จาก HiSimi ครับ Read Write ที่ 3,000 เมกความจุก็ 256 GB การ์ดจอครับ AMD Radeon ครับ RX 6400 นะครับ เป็นตัว 4 GB GDDR6 นะครับ จากแบรนด์ BioStar เป็นตัว2เอ้ยเป็นตัว 1 พัดลมตามนี้ Power Supply ตัวนี้เป็นของ 600 วัตต์ Xigmatek Mainboard ตัวนี้เป็นของ BioStar H510M จบตามนี้นะ เราได้มือหนึ่งทั้งหมด อ่ะ FiveM ครับ เปิดมาครับ 60กว่าเฟรม 70 เฟรมอยู่ในเหมือง คนเยอะๆอย่างนี้นะครับ เดินเดินอยู่ แรมกินไป 15 จิกครับอยู่เหมืองเนี่ยวิ่งวนๆๆๆให้ดูอ่ะจกปืนยิงแต่ไม่กล้ายิงเดี๋ยวโดนแบนอ้าวเดี๋ยวมาดู setting ครับ ปรับเป็น normal ทั้งหมด เป็น normal ทั้งหมดที่ Full HD ครับ 1920คูณ1080 ครับ ทางหลวงชนบทหมายเลข 204 ไปวิ่งกันไปอ้าวแย่ชนป้าย โอ้โห แม่งขับรถโง่ชิบหายเลยกูเนี่ย 60 เฟรมประมาณนี้ แต่อยู่คนเยอะๆเวลาประชุมแก๊งเนี่ย เอาอยู่นะครับ 80 เฟรมมีให้ดูนะ เวลาออกมาแบบนอกๆเมืองหน่อยอะไรเงี้ย
Okay.
PUBG ครับ Player Unknown เดี๋ยวเรามาดูกัน Setting ครับ 1920คูณ1080 ครับ แล้วปรับเป็น Ultra ทั้งหมด 40 เฟรม อันนี้คือ Ultra นะครับ ถามว่า Ultra เดี๋ยวเล่น เดี๋ยวฝืนๆเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะ ปรับ Ultra 40 เฟรม ผมเฉลี่ยไว้ที่ 40 เฟรมแล้วกัน เดี๋ยวเราลงลดมาสูงดู
Okay.
ลดมาสูงทั้งหมดแต่ภาพยังเป็น Full HD นะเหมือนเดิมนะ 50 เฟรม 40 เฟรม 50 เฟรมนี่คือปรับสูง แต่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 ตาย
Nine.
อ่ะ ปรับสูงประมาณนี้ 50-60 เฟรม ปรับกลางดูสิ 50-60 เฟรม แต่ทุกอย่างเสถียรขึ้นเยอะครับ ทั้งภาพทั้งความ smooth อะไรเงี้ย ผมมองว่าปรับกลางเอาอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวลองเซต อันนี้เป็นต่ำนะ 70กว่าเฟรมครับ อุ้ยอุ้ยเฮียอุ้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 ยแม่งเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเป็น very low ดู 80กว่าเฟรมนะครับ 80กว่าเฟรม เล่นได้ครับ
Wow.
แตกดิ มาอยู่งี้ก็แตกดิ อ่ะเคนะ PUBG นะ ผ่านไปแล้วเรียบร้อย PGA ทัวร์เนาะ เดี๋ยวไปดู setting ก่อนว่าเราปรับอะไรอะไรยังไงกัน 1920คูณ1080 ครับ ปรับเป็น High ทั้งหมด ปรับ High ที่ Full HD 1920คูณ1080 ตามนี้มา
Okay.
70กว่าเฟรม ลม 3ปึ๊บ อยู่กุ้ยเฮ้ยลงว่ะ 70 เฟรม แรมกิน 7.3 เป็นหนักที่การ์ดจอครับ การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่เหมือนกัน หานิดเดียวพอนี่ อยู่กุยอยู่กุย ลงแล้วเนี่ย ลงก็เฮียแล้วแม่งไหลยาวเลย กากาเอานะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซัดไป เปี้ยง เรียบร้อยครับของแท้บอกเลยของแท้เนี่ย ยูกุ้ยออกนอกวงโคจรไอ้เหี้ย70กว่าเฟรมลองพิจารณาดู
Okay.
ประมาณนี้ครับมาอันนี้เกม Valorant ครับมาครับดู setting ครับ Valo ครับปรับ High ทั้งหมดครับที่ Full HD ครับ120 130 เฟรมเดี๋ยวรอเล่นจริงเล่นจริงได้มี150บวกการ์ดจอนี่ใช้ได้เลยนะ57องศานี่เอามือจับได้สบายอย่างนี้เลยนะเนี่ยจับให้ดูอยู่เนี่ย100 160 160 เฟรม170 เฟรมเนี่ยลองพิจารณาดูแล้วกันนะพี่น้องนะ อุ้ยตายอีกแล้ว140 เฟรมครับ แรมกิน 9.5 ครับ180 มีแตะครับแต่หัวร้อนแล้วตอนนี้ออกเกมก่อนเดี๋ยวจะทุบคอมทิ้งต่อไป Dead Race 2 1920 x 1080 ครับปรับกลางทั้งหมดที่ Full HD GPU ใช้งาน 79 90% ประมาณนี้ CPU 78% นะครับแต่ชอบการ์ดจอจัดว่าการ์ดจอแม่งเย็นเจี๊ยบเลยรุ่นนี้60กว่าเฟรมปรับ medium มึงวิ่งมาอย่างนี้มึงก็โดนเข้าหัวดีไอ้ทำเลยอ่ะอุ้ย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  อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเต็มเลยอุ้ย70เฟรมนะเนี่ยแรมกิน10จิกโอ้โหโคตรเปี้ย60 70เฟรม medium ที่ Full HD มาดิ Forza Horizon 5 เดี๋ยวมาดู setting ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นกัน preset เป็น medium เอาว่าเป็น medium ทั้งหมดที่ Full HD เนี่ย60กว่าเฟรม70เฟรม medium 14,990 ของใหม่หมดประกัน 3 ปี โอ้ยไม่ธรรมดาครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยครับ แรมกินไป 11 จิกครับ การ์ดจอนี่ 95% ครับ ชนตูดชนตูดไปทีนึงอย่าขับช้าขวางถนน ประมาณนี้นะ 70-80 เฟรม อยู่ประมาณนี้แหละ สบาย เนี่ยการเหินนะมันก็เหินได้เนี่ย ดูดิเหมือน FiveM เหมือนอะไรนะ FIFA 23 ครับ setting ครับ 1920 คูณ 1080 ครับ Render Quality เดี๋ยวปรับเป็น High เลย ไหวอยู่ไหวอยู่ 40กว่าเฟรมปรับสูง ภาพรวมก็เล่นได้ อยากได้เฟรมกว่านี้ก็ไปปรับกลาง ปรับ low เอาแล้วแต่ 50 เฟรมครับ
Okay.
โดยเฉลี่ยนะ ผมมองว่าไปปรับสัก medium ปรับสัก low เล่นดีกว่า ตอนเล่นเนี่ย เล่นได้ปกติ แต่พอมัน cutscene เนี่ยมันจะกระตุกพูดกันตามตรงเลยนะครับ อุ้ย อุ้ย โดนละ เรียบร้อย อ่ะ จบเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับ อ่ะ โอเค ฝากสเปคนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาดูกันนะครับ วันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ